แล้วกัน บางทีในการสนทนาเราเนี่ยมันก็เรียกว่าสภาวะในการปรุงแต่งอารมณ์เนาะ มันก็มีพูดถูกพูดผิดเพื่ออะไร เพื่อที่กระเช้าเย้าแหย่กระทุ้ง ต่อมความคิดนะ ซึ่งมันอยู่ในกลุ่มของเราเนี่ยไม่กี่คน มันก็รู้กันไม่กี่คนนี่แหละ แต่พอมันเอาไปเผ่ยแพร่สู่โลกอินเทอร์เน็ต
ใช
YouTube เนี่ย มันก็อาจจะเป็นประเด็นได้ พอมันเป็นประเด็นมาแล้วเนี่ยเรามันแก้ไขไม่ได้ไงเพราะว่าโลกภายนอกมันรับรู้ กรรมมันก็วิบากมันกรรมมันกระจายไปเหมือนที่อาจารย์นิดว่านั่นแหละ ผมก็เลยไม่อยากพูดไม่อยากจานะตั้งแต่อัดคลิปมาเนี่ยแล้วก็ส่งมาให้ฟังนะ ถามว่ามีประโยชน์ไหม เพราะว่ามันเป็นกระบวนการที่เรากระทุ้งความคิดมันไม่ใช่เป็นการบรรยายธรรม สาธยายธรรมมันไม่ใช่สาธยายธรรม มันเป็นการบรรยายหรือในการ แสดงความคิด ในการโต้วาทีกันหรือว่าในการสนทนาธรรมกัน มันก็มีผิดมีถูกมีอะไรน่ะแต่ถ้าพี่ ตาวินัยเนี่ยเอาไปตัดหรือว่าบางช่วงบางตอนออกเนี่ยมันก็ดี ที่บางคนเขาอนุญาตเหมือนที่อาจารย์นิดว่านั่นแหละ แต่บางทีเรา เถียงกันเพื่อที่จะเค้นประเด็นธรรมกันเกิดขึ้นอย่างเงี้ย มันก็เอาไปลงทั้งหมดเลยมันก็ไม่สมควรไง นี่แหละก็เลยทำให้มันปล่อยเขาเรียกว่างานปล่อย ผมก็ไม่อยากพูดนะเพราะว่าพอพูดไปแล้วมันเป็นประเด็นไง ก็ประมาณนี้ครับสาธุ
ครับขอบคุณมากครับ
ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ คุณตาวินัย ปัญหานำมาสู่ซึ่งการพัฒนา
ครับ
แล้วก็เป็นกำลังใจให้คุณตาวินัยนะคะ อิทธิบาทสี่ไปเรื่อยๆนะคะ สาธุค่ะ
ผมก็ให้กำลังใจทำต่อเถอะ
ครับขอบคุณครับ
แต่พิจารณาวิเคราะห์ดูความเหมาะสมอยู่ที่ท่านนั่นแหละ ไม่ใช่ให้เสียกำลังใจนะที่ติงที่แนะนำเลยนะ ไม่ใช่ว่า ทำไปเราทำโอ้ยกว่าจะเป็นกว่าจะได้มาเหนื่อยแทบตายลูกก็ว่าใครก็ว่า แท้เนี่ยชมเชยให้ใจพองหน่อยให้โดนตำหนิซะอีก ตาวินัยจำคำนี้ผมคำหนึ่งนะ คนชมในโลกนี้มีเยอะ
ครับ
สังเกตได้เลย ไม่ว่าจะเป็นในข้องคอหรือชาวบ้านทั่วไปเนี่ยคนชมมีเยอะ นะแต่คนที่ติติงเพื่อก่อเนี่ยมันมีน้อย เขาเป็นกระจกส่องเงาให้เรา ผมจะสาธุยินดีอย่างมากเลยก็ตำหนิผมนะ ทำอย่างนั้นไม่ดีเลยไม่ดีเลยอาจารย์น้ำนะคนหนึ่งคนอื่นกล้าเถอะตำหนิผมเลยผมอนุญาตเลยนะ ตำหนิได้เลย ผิดจะน้อมรับด้วยความเคารพเลย นะผมยินดีด้วยผมถือว่าเขามีบุญคุณต่อเรานะ มีบุญคุณนะที่เขาติติงเราเป็นกระจกส่องเงาให้เราเห็นเผื่อเราหลง มีทิฏฐิมีมานะมีอะไรมันแฝงอยู่เพราะมันละเอียดอ่อน เราไม่รู้ไม่ใช่รู้หรอกพวกนั้นนู่นพระอรหันต์นู่นก็ได้ เพราะเรา
อนุโมทนากับคุณตานิดค่ะ เพราะเรามาเพื่อเราฝึกขัดเกลาตัวเองเนาะสาธุค่ะ
ตรงนี้ อีกอย่างหนึ่งเราเป็นผู้เรียน เราเป็นผู้ฝึกและเราเป็นผู้ปฏิบัติกำลังเดินทางข้ามโคตรเดินทางข้ามโอคะไอ้อะไรวะโอคะโอคะ โอคะอะไรก็นั่นแหละข้ามห้องน้ำนั่นแหละ ภาษาบาลีไม่ชัดเลย นะอย่างนั้นแหละ มันก็มีผิดมีถูกทุกคนเลย มันเป็นธรรมดามันเป็นเช่นนั้น เพราะฉะนั้นใครตำหนิผมไม่ว่านะ บางครั้งด่าผมนะณเวลานั้นผมก็ตอบโต้เพราะสติ ไม่เกิด แล้วมันตอบโต้โดยสันดานนั่นแหละ สันดานเป็นยังไงอยู่ถ้าถึงเวลาสะกิดโป๊ะตัดตาตัวตนขึ้นมันก็ใส่ตูเหมือนกัน แต่หลังจากนั้นมาปุ๊บ ขอบคุณเขา ขอบคุณเขาว่าเรารู้สภาวะธรรมขณะนั้นแต่ขณะนั้นไม่รู้แต่เราเอาเหตุการณ์อย่างนั้นแหละวิกฤตตรงนั้นแหละมาเป็นโอกาสก็ขอขอบคุณเขา โอ้เรายังเยอะนี่หว่าคิดว่าไม่มีฮะ รู้ขึ้นมาทันทีเลยและสำรวมระวังในการต่อไป นั่นแหละใช่ไหมสำรวมเสีย ระวังมันก็เป็นธรรมใช่ไหมล่ะ ถ้าเราเห็นของจริงอย่างนั้นปุ๊บเราจะรู้ว่าของไม่จริงตรงไหนอ่ะ ใช่ไหมไม่ก็เลยหลงอยู่เลยอยู่ ก็เจอของจริงซะบ้างอะไร นะมันถึงจะรู้ ของแท้ของจริงว่าเป็นยังไงเพราะฉะนั้นกระจกส่องเงาอ่ะ ขอขอบคุณเลย ใครด่าผมว่าผมเลยผมมีอยู่ปรับปลายขอบคุณ แล้วหันมามองตัวเองไงฝึกตัวเองมองตัวเองจริงไหมจริงสาธุแหม เรามองไม่เห็น ก็ปัญญามันไม่มีขนาดนั้นนะสติมันก็ไม่มี นะเรามองไม่เห็นแต่เขาเตือนสติมากระทุ้งมาดอกหนึ่งสองดอกสามดอก ขอบคุณขอบคุณคุณมันได้สติขึ้นมาเวลานั้นก็ได้สติแล้วก็เอาพิจารณาต่อไปมันเป็นคุณนะถ้าเราสามารถเอาสิ่งเหล่านั้นวิกฤตพวกนั้นมาเนี่ย ได้หลักธรรมก็มีนะ หลักธรรมก็บอก
วินัยเธอคุยให้มันเบาๆมั่งเถอะวะ
ผมทำให้ตาเวในเดือดร้อนไหมไม่ใช่ ตาเวทำผมเดือดร้อนไม่ใช่
หยุดคุยมั่งอะไรมั่งก็มั่งก็ได้แล้ว
หรือเราสองคนทำเดือดร้อน เป็นโทสะหรืออะไรก็แต่นะ
เช้าลงมาเธอก็ทั้งวันมันก็สองคนนี้ก็ว่าแล้วนะ
ไม่ใช่ พวกเราไม่ตอบ นะ แต่เขาบอกทุกสิ่งทุกอย่างเกิดมาจากเหตุปัจจัย พระองค์สอนบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดมาเหตุปัจจัย แล้วก็โยงไปถึงกิเลสตน ณตอนนั้นเราดูที่มีตัณหาทิฏฐิมานะไหม ถ้ามีตัณหาทิฏฐิมานะดูที่ตัวอะไรขึ้นมาตัวตัณหาเปล่า ตัวทิฏฐิความคิดหรือเปล่าเห็นส่วนตัวเปล่าตัวมานะเราเหนือกว่าเขาเราได้กว่าเขาอะไรหรือเปล่า มันมีเว้ยพอคิดว่ามันมีว่ะ ก็ตามพระองค์สอนนั่นแหละ เกิดเหตุปัจจัยแล้วไปดูตัณหาทิฏฐิมานะตนดูตัวเรานะอย่าไปดูเขา ดูเขาไม่มีประโยชน์หรอก พระองค์สอนให้ดูตน ตนตัวนี้หมายถึงจิตนะคำว่าตนนี่นะถ้าว่าตนอย่างเดียวมันเป็นอัตตา ตนเนี่ยแต่คิดว่าตนคือตัวเราก็เอาอัตตาแฝงเข้าไปตนตัวนี้หมายถึงจิต การดูตนหมายถึงดูจิตและดูอารมณ์ขณะนั้นแหละนั่นแหละคือตนความหมายคำนี้ ครับโอเคครับแค่นี้นะครับ เดี๋ยวมันจะยาว <laughs> ลงได้บรรยายแล้ว
สาธุค่ะอย่าลืมจิบน้ำจิบน้ำด้วยนะคะ
ไม่ค่อยเป็นเหมือนกัน นะ จิบไปแล้วเมื่อกี้ สองบึกสามบึก
อ๋อ
เลยจ้ะ
ค่ะ
ขอบใจมากขอบใจมาก
ขอบคุณ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ